ทางด้านขวัญชนกชมบทบาทจากน้องปอยกันต่อ
ที่มันเป็นเวรกรรมอะไรของเรา ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของเสด็จแม่ยังอยู่ ผมฉันอยากจะให้เสด็จแม่รู้เอาไว้ ว่าหม่อมฉันคิดถึงเสด็จแม่เหลือเกินไปคะ ไม่มีใครเข้าใจหม่อมฉันเลย เสด็จพ่อแม่รักหม่อมฉันแล้ว เสด็จแม่อยู่ที่ไหน มาหาหม่อมฉันได้หรือเปล่า
เสด็จแม่ ขอชนก
พระพี่นางเอ่อพระพี่นางมาได้ยังไงเพคะ เสด็จแม่รู้เข้า
หญิง
พระพี่นางจะเดือดร้อนเอานะเพคะ พระพี่นางมาทำไม
ขวัญชนก พี่ต้องทำยังไง ถึงพี่จะช่วยน้องของพี่ได้ ถ้าวันนั้นพี่เสด็จออกไปด้วย เรื่องแบบนี้ มันคงจะไม่เกิดขึ้นกับเจ้าใช่ไหม พี่จะทำยังไงถึงจะช่วยเจ้าออกไปจากที่นี่ได้ขวัญชนก
อย่าโทษตัวเองเลยนะเพคะ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นเพราะตัวของหม่อมฉันเอง พระพี่นางอย่าโทษตัวเองเลยนะเพคะ
ขวัญชนก
เพคะ
เจ้าฟังพี่ ขอให้เจ้ารู้เอาไว้ว่าพี่กนกวันคนนี้ รักเจ้า เป็นห่วงเจ้าไม่เคยอิจฉาเจ้าเลยสักนิด และถ้าวันใดวันหนึ่ง เราต้องบาดหมางใจกันขวัญชนกจะโกรธจะเกลียดพี่หรือเปล่า น้องจะยังรักพี่เหมือนเดิมหรือเปล่าขวัญชนก
พระพี่นางทำไมถามแบบนี้เล่าเพคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องอะไร ผมฉันก็ไม่เคยคิดที่จะโกรธ หรือว่าจะเกลียดพระพี่นางเลยนะเพคะ
จริงๆนะ
จริงสิเพคะ
เจ้าสัญญากับพี่แล้วนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าจะยังรักพี่เหมือนเดิม จะไม่โกรธไม่เกลียดพี่นะขวัญชนก
พระพี่นางเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าเพคะ
เอ่อเปล่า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 จ้ะพี่พี่คงจะคิดมากเกินไป เอาเป็นว่าเจ้าสัญญากับพี่แล้วนะ
เพคะ
เอาไว้ วันหลังพี่จะลงมาหาใหม่ก็แล้วกันนะขวัญชนก
เสด็จกลับเถอะเพคะพระพี่นาง
พี่ไปก่อนนะ
เพคะ
อย่าลืมสัญญาของเรานะ
ผมสัญญาพระพี่นางแล้วเพคะ
จ้าพี่กลับก่อนนะ
รีบไปนะเพคะ
เออ พี่ไปก่อนนะขวัญชนก โอ๊ย
เหมือนจะเดินคาง
โอ๊ยขวัญชนก
แต่แล้ว
ค่ะพี่นาง
ช่วย ช่วยพี่หน่อย พี่เจ็บเหลือเกินอะ
เป็นอะไรเหรอเพคะ
อะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรก็ไม่รู้กัดพี่ตรงนี้
เดี๋ยวผมฉันดูให้
ตรงนี้จ้ะ
ตรงไหนเพคะ
ตรงนี้ ตรงนี้
เวลา
เสียงอะไร
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กนกวัน
แม่จัดการเอง
ขวัญชนกทำร้ายเจ้าเรื่องอะไร
เออคือ
หม่อมหม่อมฉันถามลูกแล้วเพคะ ก็จะด้วยเรื่องอะไรล่ะเพคะ ก็แม่กนกวันก็แค่เป็นห่วง มาหาในตำหนักส่วนตัว ก็หวังจะแวะมาเยี่ยมเยือน แต่กลับไปเห็นจดหมายฉบับหนึ่งสิเพคะ เป็นจดหมายของไอ้ชายขอทานไงเพคะ
จดหมาย
ใช่แล้วเพคะ
ศรีวิกา
เขาเลยไม่พอใจลูกหม่อมฉัน
เธอไม่มีหลักฐาน เธอไม่มีสิทธิ์ปรักปรำขวัญชนกลูกฉันแบบนี้
ฝ่าบาทหม่อมฉันไม่ได้ปราบปรามถ้าฉะนั้นเดี๋ยวหม่อมฉันจะหาหลักฐานมาเห็นกับตานะเพคะ
เสด็จพ่อ
เกิดอะไรขึ้น
นวล
บอกพ่อสิกนกวัน
เจอแล้วเพคะ
มีเรื่องอะไร
หม่อมฉันเจอแล้วเพคะ นี่คือจดหมาย วิชายขอทานเพคะ
จดหมายของใคร
จดหมายได้ไงเพคะผมฉันเป็นคนทำความสะอาดเองแท้
นี่เจกล้านัดพบเจอเจอไอ้ของ
เมื่อมีหลักฐานจึงได้ลงโทษ
ขวัญชนก
กนกวัน
เสด็จพ่อ
ขวัญชนกนี่เจุใช่ลูกพ่อจริงๆหรือเปล่า
ผมจะไม่ได้ทำ
ทำไมต้องเปลี่ยนไปขนาดนี้
เสด็จพ่อ
พ่อเสียแรงที่เห็นว่าเจ้า เป็นลูกที่ดีและเป็นผู้ลูกที่รักที่พ่อรักตลอดเวลา
เสด็จพ่อ
พ่อไม่เคยคิด ว่าเจ้าจะทำตัวต่ำตมขนาดนี้ เจ้ากล้าลงไปเกลือกล้วยขอทาน ช่างลืมศักดินาตัวเองแล้วหรือไงว่าเจ้าเป็นใคร มันเป็นใคร
ผมจะไม่ได้
เมื่อพ่อเลี้ยงเจ้าดีไม่ได้
เสด็จพ่อ
พ่อจะไม่เลี้ยงเจ้าอีกต่อไป นับตั้งแต่บัดนี้ พ่อจะขอถอดฐานันดรศักดิ์ของเจ้า
เสด็จแม่
จากลูกหลวง ให้เป็นไพร่สามัญชน คนธรรมดาเดี๋ยวนี้
กนกวัน
สร้างความเสียใจกับขวัญชนก
ทำตัวยิ้มแย้มแจ่มใสสิลูก ขึ้นไปนั่งข้างบนกับแม่สิ ใส่ร้ายพี่คะโอ้ยถูกใส่ร้ายพี่โปรดไหมคะ
คุณจะรู้